อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะแจ้ง
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมาปลา
เราผัดอะไรลงไปบ้างอะไร
กระเทียมพริกแค่นั้นเองแล้วก็เอาปลาลงไปผัด
อ๋อ
ปรุงเครื่องเสร็จก็ใส่ถั่วก็เอาขึ้นแล้ว
ผัดขี้เมาปลา ปลาที่เราใช้เป็นปลาอะไรนะ
ปลาแดง
นี่อันนี้ใช่ไหม
นี่แหละ
นี่ปลาแดงขูดนะครับผม อันนี้ทำบุญให้แม่นะครับ อ๋อต้องแกะปลาออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ไหม
ขั้นตอนยากมาก ขั้นตอนนะเป็นเอ้ย
มันรู้เลยทำไม่เป็นเลยอะ
พอแล่ปลาเสร็จก็ต้องมาดึงก้างที่ท้องออก
<laughs> อ่าฮะ
พอดึงก้างที่ท้องก็ สับปลา
นี่แหละยายอยากกิน
สมัยก่อนมัน ไม่ได้ใส่เครื่องมากมายเหมือนเดี๋ยวนี้หรอก
เออมันไม่มีอะไรไงนะ
น้ำปลาพริกป่น
ใช่สองอย่าง
เอ้ยน้ำปลาพริก
แค่นั้น
น้ำปลานิดนึง
ยายไม่ชอบหวาน
เขาไม่กินหวาน
ยายบอกว่าถ้าเกิดจามแบบแปลว่าอร่อยนี่จามมาหลายรอบแล้วแสดงว่าอร่อยมาก
<laughs> จานอะไรแล้ว
<laughs>
เจอเข้าไปแบบนี้ ถ้าเป็นนะแจ้นนะ
นะฮะ
พริกอะนะ
นะฮะ
อีกเท่านี้
แต่ก็ไปอีก กลัวพากินไม่ได้ไง
ใช่ใช่นี่เรื่องของเรื่องคือเบรก
<laughs> ไอเรากินได้ยายเยย
พระกินไม่ได้
เราพากินไม่ได้
มันโหดร้ายเกิน
ใช่สงสารพระสงสารพระนะยายอยากกินพอประมาณแบบนี้ก่อน
<laughs> โชฉานพระ โชฉาพระ
<laughs>
นี่เราหนักปลาแล้วทีเนี้ย
นั่นแหละแม่ก็อยากกิน แต่แม่ก็ทำไม่เป็น
กินกันทั้งตำบล
แม่ก็ทำไม่เป็น
แม่แกเขาไม่ได้อยู่บ้านทำหรอก
<laughs> เออ
เขาทำงาน
แต่เขาบอกเขาเคยกินเป็นกับแกล้มกับเหล้า
กินนะเดก็ยายผัดไง
<laughs> เออ
มายันยายทวดก็ยังผัดอยู่อีก
ต้องรอแล้วแจ้นนี่ก่อน
ยายแขก็ยังผัดอยู่อีก
เออ
กินก็ไหลไหลนี่ เอ๊ะอะไร ดูเหรอ
อะไรถ่าย YouTube ให้อยู่ สูตรในตำนานนะครับกว่า20,000 ปีเลย ในตำนานนะครับ กว่า20,000 ปีเลย
20,000 ปี
<laughs>
มา20,000 ปีเลยเหรอ
เอาก็ตั้งแต่ทวดเรามานะ
เออไม่ใช่แค่รุ่นเรานะเว้ย
เออ กรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะ
อืม ก็ น้าแจ้นกินมา
ตอนนี้เหลือใครผัดเป็นบ้างมีนายแจ้นคนเดียว
ก็ไม่เห็นมีใครเขาผัดกันเนี่ย
นั่นแหละมีนายแจ้นผัดคนเดียว
น้าแจ้นกิน มาจันยาย เพราะยายทำกับข้าวตลอด
เออ
แล้วก็มา แม่ประหลาประลายเพราะแม่เขาไม่ค่อยอยู่บ้านเขาทำงาน
อ่าฮะ
แต่ยายนะโอ้โหกินเจ๋งเลยกินบ่อยมาก
ยายชอบ
ไปทวดอ่ะ กินบ่อยมาก
ชอบกินปลาคนสมัยก่อนอะนะ
กินปลาหนักปลา เป่งยังไม่เคยกินในนั่นอีกอย่างหนึ่ง
ผมไม่เคยกิน
เชื่อว่าเด็กๆรุ่นนี้ก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินก็คือ
ปลาช่อนน่ะ
มัวแต่มองอะตอนนั้นพี่เรืองก็ทำเออพี่เรืองก็ผัดเป็น
ปลาช่อนน่ะ
พี่เรืองผลหลังพี่เรืองก็ทำ
ปลาช่อนผัดพริกเป๋ง เอามาทอดก่อน ทอดแต่น้ำมันมะพร้าวด้วยไม่ใช่น้ำมันหมูด้วยตาไม่กินน้ำมันหมูไม่กินน้ำมันอะไรทั้งนั้น
อ๋อเหรอ อ๋อ
ทอดกับน้ำมันมะพร้าวแล้วก็มาผัดกับพริกแกงอีกทีหนึ่ง
ดูดิความน่ากินหอมมากเลยนะครับ
ไม่ได้กินหรอกนะผมว่าปลาช่อนมันแพงก็เลยไม่ได้กิน
มันก็ไม่ได้แพงขนาดกินไม่ได้หรอก
โอ้โหใส่เครื่องอีก
โอ้ยมีไม่สุดเลย
นี่ เต็มคาราเบลเลยนะครับวันนี้จัดเต็มนะครับ
เมื่อกี้พี่ถึกก็บอกอันนี้หวานไปนิดก็เลย
อ๋อผสมกัน
ผสมเลย
ผสมผสมผสานให้เข้ากัน
จริงๆแล้วน้ำตาลเขาใส่นิดเดียว
นิดเดียว
ใช
นะ
เด็กๆต้องเลยยายผัดนะยิ่งไม่ค่อยอยากใส่เลย
่ ยายใส่เค็ม
ยายไม่ใส่น้ำตาล
เออ ยายไม่ใส่น้ำตาลเลย
ยายใส่เค็ม แบบนี้ก็พอแบบว่า
เสร็จพักท่าน
กลางๆ
หมูตัดหวานเฉยๆตัดก็ใส่ช้อนเดียวแหละ
ใช่
ตัดเผ็ดเฉย
ยายทวดมึงอ่ะ ไม่พอเลยอย่าใส่เลยกระชาย เยอะไปแล้ว แม่ครัวกูก็
ๆยายทวด
นี่นะครับผมวันนี้แวะมารังสิตนะครับซื้อเป็ดไปไหว้ต่อให้แม่นะครับ เป็ดนะครับ คนเยอะมาก วันนี้ทำบุญครบรอบแม่เสียนะครับ
แม่มา ตรงไหนนะ เจ็บบอกเขาด้วย
ไม่กัก
วันนี้เรามาถึงกี่โมงนะครับ
เหยียบไม่ยั้งนะไม่เนี่ย ฮะเหยียบไม่ยั้งเลยเหรอ
7 โมงพอดีอีก4 นาที
ขึ้นทางด่วนยิ่งแล้วนะที่ไปที่ไป
เดี๋ยวเราจะถวายพระเพลพระกันนะครับผม ทำบุญให้แม่นะครับ
ขึ้นอุโมงค์ลงอุโมงค์ จำแม่นมาด้วยนะ
เออถ้าจะนั่งคอยอยู่ตรงนี้แหละ
ง่วงมาก เดี๋ยวหากาแฟกินกัน
เห็นเข้าบ้านก่อนเปล่าหมูสาม
ยังอยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อรออยู่
จะเตรียมอาหารคาวหวานให้แม่นะครับผม นาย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 นิ่งนาย นาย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 
ไม่ต้องไปทอดอะไร ซื้อมาไม่ได้ทอด ดูแล้วที่ซื้อมาไม่ได้ทอดเลย
บอกให้เรามาถึงที่ 8
ให้มาจองแล้วแหละ
อ๋อ ไปไหนแล้วอะวางไว้แล้วเหรอ?